สารพันคดีปกครองตอนนี้เป็นเรื่องความรู้สึกไม่เป็นธรรมของผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ แต่เมื่อเกิดความผิดพลาดจากปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ จนส่งผลกระทบกับตัวเอง กลับไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้บังคับบัญชาแต่อย่างใด คดีนี้เรื่องราวมีอยู่ว่า ผู้ฟ้องคดีเป็นครูสังกัดโรงเรียนแห่งหนึ่ง นอกจากมีหน้าที่สอนหนังสือแล้ว ยังได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียน ให้ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่การเงินของโรงเรียนอีกหน้าที่หนึ่งด้วยโดยมีหน้าที่ต้องไปติดต่อเบิกเงินที่ธนาคาร ซึ่งทางโรงเรียนเปิดบัญชีไว้ และให้ผู้ฟ้องคดีเป็นกรรมการที่มีอำนาจลงลายมือชื่อเบิกจ่ายเงิน เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ผู้ฟ้องคดีได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการให้ไปเบิกถอนเงินของโรงเรียน เพื่อใช้เป็นเงินสำรองในการเดินทางไปดูงานของคณะครู โดยผู้ฟ้องคดีใช้รถยนต์ส่วนตัวในการเดินทาง เนื่องจากโรงเรียนไม่มีรถราชการ และพนักงานขับรถราชการ หลังทำธุระเสร็จระหว่างขับรถกลับโรงเรียน ได้มีเด็กหญิงอายุ เจ็ด ปี ยืนอยู่กึ่งกลางถนน ในลักษณะที่เพิ่งเดินข้ามถนนมาจากขอบทางด้านซ้าย เพื่อไปยังฝั่งตรงข้าม แต่ขณะนั้นมีรถจักรยานยนต์วิ่งสวนมาในทิศทางตรงข้ามกับรถยนต์ของผู้ฟ้องคดี ทำให้เด็กหญิงวิ่งย้อนกลับมาที่ขอบทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เป็นเหตุให้ผู้ฟ้องคดีไม่สามารถหยุดรถได้ทันและเฉี่ยวชนเด็กคนดังกล่าว ผู้ฟ้องคดีจึงหยุดรถให้ความช่วยเหลือและพลเมืองดีได้นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแต่เด็กเสียชีวิตในเวลาต่อมา ผู้ฟ้องคดีได้ช่วยเหลือจัดการงานศพ พร้อมทั้งเยียวยาเบื้องต้น ต่อมาผู้ฟ้องคดีกับมารดาของเด็กผู้ตายไม่สามารถตกลงค่าสินไหมทดแทนได้ เป็นเหตุให้มารดาของผู้ตายฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนเป็นเงินจำนวน สามแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และผู้ฟ้องคดีถูกพนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องในคดีอาญา ต่อมาผู้ฟ้องคดีดำเนินการให้บริษัทผู้รับประกันภัยรถยนต์ของตนจ่ายเงินค่าทดแทนให้มารดาของเด็กหญิงจำนวน หนึ่งแสน บาท และผู้ฟ้องคดีจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนเพิ่มให้อีกจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท เป็นผลให้มารดาของผู้ตายไม่ติดใจเอาความและยื่นคำร้องขอถอนฟ้องคดีแพ่ง ส่วนในคดีอาญาศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาให้รอการลงโทษจำคุกไว้มีกำหนด สอง ปี ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าเรื่องดังกล่าวเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการ แต่ตนต้องว่าจ้างทนายความต่อสู้คดีทั้งทางแพ่งและอาญาโดยลำพัง สมควรที่หน่วยงานต้นสังกัดของตนต้องรับผิดชอบ จึงได้ยื่นคำร้องขอให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนที่ผู้ฟ้องคดีออกให้มารดาเด็กหญิงผู้ตายไปก่อน เป็นเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีมีความเห็นในเบื้องต้นว่าควรชดใช้เงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางเห็นว่าการกระทำของผู้ฟ้องคดีเป็นการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ผู้ถูกฟ้องคดีไม่จำเป็นต้องชดใช้เงินคืนให้ผู้ฟ้องคดี ผู้ฟ้องคดีได้ยื่นอุทธรณ์แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพิจารณาแล้วมีคำสั่งให้ยกอุทธรณ์ ผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วย จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง คดีนี้ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่า ผู้ฟ้องคดีได้ขับรถยนต์ไปปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย โดยอ้างว่าขับรถด้วยความเร็วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้ข้อเท็จจริงในคดีจะไม่ปรากฏว่ามีร่องรอยของการห้ามล้อ ที่จะรับฟังได้ว่าเป็นการกระชั้นชิดที่ไม่สามารถหยุดรถได้ทัน ซึ่งจะถือเป็นเหตุสุดวิสัยก็ตาม แต่ก็ไม่มีพยานหลักฐานอื่นชัดเจนพอที่จะรับฟังได้ว่า ผู้ฟ้องคดีขับรถยนต์ด้วยความเร็วสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด อีกทั้งผู้ฟ้องคดีไม่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่พนักงานขับรถยนต์ประจำโรงเรียน ดังนั้นแม้จะขับรถยนต์มานาน แต่ความเชี่ยวชาญในการขับ ย่อมมีไม่เท่ากับเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ขับรถยนต์โดยตรง นอกจากนั้นไม่ปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีได้เสพสารเสพติดหรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่จะเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวได้ ด้วยเหตุดังกล่าว แม้ผลของอุบัติเหตุจะร้ายแรงถึงขั้นมีผู้เสียชีวิต แต่เมื่อพิจารณาวิสัยและพฤติการแล้วเห็นว่า ผู้ฟ้องคดีขับรถยนต์โดยปราศจากความระมัดระวัง ซึ่งในภาวะเช่นนั้นจะต้องมี แต่ผู้ฟ้องคดีไม่ได้ใช้ความระมัดระวังอย่างเพียงพอ อุบัติเหตุดังกล่าวจึงเกิดจากความประมาทเลินเล่อของผู้ฟ้องคดี แต่ยังไม่อาจถือได้ว่าเป็นการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงแต่อย่างใด ศาลปกครองจึงมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่ปฏิเสธคำขอของผู้ฟ้องคดี เฉพาะในส่วนที่ไม่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทให้ผู้ฟ้องคดี และให้ผู้ถูกฟ้องคดีชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้ผู้ฟ้องคดีจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่คำพิพากษาถึงที่สุด และให้คืนค่าธรรมเนียมศาลตามส่วนแห่งการชนะคดีแก่ผู้ฟ้องคดี